ชาวใต้ข้าวเล็กมาเลยข้าวสำคัญกันก่อนนะครับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดโครงการน้ำพระราชน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ โดยเรเตว่านะครับนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเจ็ดสิบหกจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยรวมจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดขึ้นณโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสองตำบลพรุพลีอำเภอบ้านนาซ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้น้อมเกล้านะครับรับพระราชสวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับดำเนินโครงการนามพระทัยพระราชทานมาเป็นปีที่ยี่สิบสี่แล้วสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์จึงถือโอกาสนี้นะครับรวมจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยโลกกาชาดจังหวัดชมรมแม่บ้านมหาดไทยชมรมแม่บ้านดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดนะครับจัดกิจกรรมโครงการนามพระทัยพระราชทานเลี้ยงงานกลางวันแก่ผู้ตกงานผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนและกิจกรรมอื่นๆตามความเหมาะสมครับ
สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบสองค่ะแต่เดิมเนี่ยมีชื่อว่าโรงเรียนวัดสุคนธาวาสก่อตั้งในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองค่ะปัจจุบันนี้มีการจัดการศึกษาสามระดับด้วยกันค่ะก็คือระดับก่อนประถมศึกษาระดับประถมศึกษาแล้วก็ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีนักเรียนทั้งแมทสองร้อยหกสิบเอ็ดคนค่ะมีครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาจำนวนสิบแปดคนภายใต้การดูแลของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสามในการนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและคณะก็ได้ร่วมกันมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครัวเรือนที่ประสบปัญหาทางสังคมแล้วก็มีการมอบอุปกรณ์กีฬาแล้วก็เงินค่ะเพื่อพัฒนาโรงเรียนอีกจำนวนหนึ่งกันค่ะ
ครับ
นี่แหละน้องๆกินข้าวก็อิ่มพุงอิ่มใจกันไปนะ
อืม นะครับก็โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ปัจจุบันนี้มีเกือบทุกจังหวัดกับน้องยอมนะทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ที่สิบสองเลยคือเป็นโรงเรียนต้นๆนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระราชทานให้นะครับ
อืม ค่ะ